26 กุมภาพันธ์นี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดสืบพยานฝ่ายโจทก์นัดที่ 3 ในคดีปล่อยปละละเลยโครงการรับจำนำข้าวเป็นเหตุให้รัฐนั้นเสียหายค่ะขณะที่นายกรัฐมนตรีก็กำชับการบริหารจัดการข้าวต้องบูรณาการอย่างครอบคลุมและติดตามคดีที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ระหว่างการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุถึงวาระสำคัญที่ต้องหารือคือการบริหารจัดการข้าวราคาข้าวและติดตามความคืบหน้าในคดีที่เกี่ยวข้องกับการรับจำนำข้าวเพื่อสร้างมาตรการที่ชัดเจนและโปร่งใส ด้วยเป้าหมายที่จะคลี่คลายสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นจึงควรระมัดระวังเรื่องการระบายข้าวโดยเฉพาะราคาขายซึ่งการขายข้าวเก่าต้องให้ได้ราคามากที่สุดและยึดโยงอยู่กับราคาตลาดรวมถึงต้องเป็นไปตามกฎหมายที่มีผลบังคับใช้อยู่และต้องไม่ให้มีผลกระทบกับข้าวในฤดูกาลใหม่ ตลอดจนไม่มีผลกระทบต่อคดีที่ค้างอยู่เนื่องจากอยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินการของคณะกรรมการว่าด้วยการรับผิดทางแพ่งคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งเบื้องต้นมีรายงานว่ากระทรวงการคลังพบความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวจำนวน 700,000 ล้านบาทโดยใช้ฐานข้อมูลการปิดบัญชีรอบปี 2557 แต่แบ่งเป็นโครงการก่อนหน้ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยรวมกว่า 160,000 ล้านบาทและโครงการในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอีกกว่า 530,000 ล้านบาท ส่วนการพิจารณาคดีอาญากรณีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีปล่อยปละละเลยโครงการรับจำนำข้าวเป็นเหตุให้รัฐเสียหาย ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้เวลา 9:30 น.ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวนพยานฝ่ายโจทก์นัดที่ 3 จำนวน 3 ปากประกอบไปด้วยพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีนายวิชัยศรีประเสริฐและนายระวีรุ่งเรือง